สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน อากาศวันนี้ดูสิคะ ฝนตกนะคะ ตกเมื่อคืนในใบไม้ต้นนี้เห็นไหมคะกำลังร่วงนะคะ ร่วง เมื่อก่อนมันจะเป็นใบสีเขียว พออากาศเริ่มจะเข้าหน้าหนาว ก็เริ่มร่วงแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เขียวกำลังจะเหลืองจะลำไม่ใช่กำลังจะเหลืองกำลังจะสีน้ำตาล ออกน้ำตาลน้ำตาลค่ะ ส่วนนี้ตุมๆเดี๋ยวมันจะออกดอกนะคะ คิดว่าหน้าหน้าหนาวมันก็จะออกนะคะ มันเริ่มตุมๆเดี๋ยวก็จะบาน นี่ค่ะ บรรยากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกระถางนี่คือกระถางต้นไผ่นะคะ เราใส่กระถางเอาไว้ ส่วนพริกนี่เราก็เก็บไว้ในกรีนเฮาส์เพราะว่าตอนกลางคืนมันจะมันหนาวใช่ไหม ก็เลยเอาไว้ในนี้ พอหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็ต้นไผ่อีกต้นหนึ่งนะคะสองกระถางกระถางนี้กับกระถางนี้นะคะ นี่ก็พริกค่ะ เอาไว้ใน greenhouse แต่ใช้พลาสติกคลุมใน greenhouse ประมาณนี้นะคะ ตอนกลางคืนมันจะได้ไม่หนาวนะคะนี่ต้นอันนี้คือต้น cherry blossom นะคะ หน้าร้อนเขาจะออกเป็นสีชมพูนะคะ นี่ก็วิสทีเรียอยู่ในกระถาง เวลาหน้าร้อนเขาก็จะห้อยเป็นดอกๆลงมาสีม่วงนะคะ ก็ยังชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเหมือนเดิมค่ะ อากาศวันนี้นะคะ เพราะว่าหน้าหนาวอย่าหวังว่าฝนจะไม่ตกนะคะ ฝนทั้งตกทั้งลมทั้งแรงเลยล่ะค่ะ ก็เลยมาอัปเดตบรรยากาศ